จั่งใดเนาะ บรรยากาศหลังเลขออกเนาะค่ะเนาะ เอฟซี มีผู้ใดโชคหมานบ่จ้ะ แม่พิมพ์มาอุดรจ้ะ 97 75 ออกคักออกแน่ ผู้ใดถืกก็ดีใจนำกันเนาะค่ะเนาะ ฝันปานใดก็บ่ตรง บ่ผ่านอีหลีบ่ แม่พิมพ์ว่า ว่าเดือนเมษาดวงก็จั่งสิวิดสิพ้นสิผ่านว่าซั่น เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดถืกก็ดีใจนำ ออกโตใกล้เคียงอีกแล้ว 98 ออก 97 อีกแล้ว เลขแม่นมเข้าเต็มๆ 157 งวดนี้แม่นม มองไปขออยู่จอมปลวกเนาะค่ะ เลขแม่นมเข้ากับเลขคุณยายฝันเห็นพญานาค กับเลขฝันว่าพ่อใหญ่เสียชีวิต พ่อใหญ่เสียชีวิตออก อายุลาว 76
กลับหัว
76 79
กลับหัวกลับหาง
พ.ศ. ลาวอีหยังเกาะ
86
โอ้ย 098 อยู่ทางหน้าเด้อจ้ะ 98 แม่พิมพ์อยู่ทางหน้าอีกแล้ว 0686 นี่จ้ะ รางวัลที่ 1 งวดนี้เด้อค่ะ 17 กพ. 65 จ้ะ 098 597 ล่าง 57 ว่าซั่น เลขหน้า 644 085 เลขหลัง 816 592 จ้ะ เอฟซี 816 592 โอ้ย 644 เลขน้องก้อยอยู่เลขหน้าเนาะค่ะ 44 085 เลขคำนวณ เลขคำนวณพ่ออุทิศงวดนี้ เลขคำนวณของอันเซียนทุ่งฝน ของเพิ่นเป็น 618 เนาะค่ะ เพิ่นจับคู่ออกมา มันมา 816 มันก็มีทั้งสามตัวเลยจ้ะ แต่มันมาเป็นเลขหลังลอตเตอรี่เนาะค่ะ นี่เด้อจ้ะ ตัวนี้นั่น 816 เพิ่นเขียนมาให้ 618 ออกเลขหลังเสือ เอฟซีเอ้ย ดวงมันบ่ทันผ่านอีหลีบ่ หยุมใส่คักๆ มันก็จั่งซี้ล่ะ 57 098 พุ้นนะ ซื้อคักซื้อแน่ 098 ไปอยู่ทางหน้า พ่ออุทิศนั่นฝันว่าลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 068 098 ตัวเดียวกัน มึงดูล่ะ อยู่ทางหน้าเสย สามตัวเสย บ่ทันผ่านก็บ่ทันผ่านคักแน่เนาะ บาดนี้ 98 แม่พิมพ์มันเป็น 97 จ้ะ เอฟซี เบิ่งแน่ล่ะ 98 ออก 97 คักๆ แน่ๆ โอ้ยเนาะ ยามใดมันสิผ่านเนาะ แต่ว่าสงกรานต์เด้อค่ะ วันที่ 8 หลังวันที่ 8 ดวงพ่ออุทิศแม่พิมพ์จั่งค่อยสิผ่านจ้ะ 97 โตเซอีกแล้ว งวดหว่างหั้น 04 ออก 03 ฝันซ้ำท้ายปานใดก็บ่ออกเนาะ 04 ก็ได้ บ่เป็นหยังจ้ะ เอฟซี อันนี้เลขแม่หนุ่มเด้อค่ะ 57 ออกคักออกแน่ เลขช่องเฮาที่เข้าเนาะค่ะเนาะ คุณยายฝันเห็นพญานาคเด้อจ้ะ 977 ว่าซั่นคุณยายซื้อ ได้จับคู่มา 97 77 ออกของเราอีหลีจ้ะ คุณยายฝันแม่นอยู่เด้อจ้ะ งวดนี้งวดแรกเนาะค่ะเนาะ คุณยายให้ ฝันให้ เข้าเต็มๆ จ้ะ 97 คุณยายฝันเห็นพญานาค ใส่เบ็ดว่าซั่น เอ้า มีผู้หนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ คุณยายเฮา บาดนี้เลขแม่หนุ่มไปขออยู่จอมปลวก งวดนี้แม่พิมพ์บ่ได้ไปนำดอกแม่หนุ่ม ไปกับเฮียเจ้าของที่เพิ่นค่ะ หม่องศาลเจ้า หม่องที่ว่าพวงมาลัยหลายๆ นั่นล่ะจ้ะ เฮียเพิ่นขอได้ 157 เด้อค่ะ โอ้ย มันก็เลขตัวบ่ค่อยชอบปานใดล่ะเนาะ เป็นเลขกันเขาพร้อม แต่ 97 ก็เป็นเลขกันเด้อค่ะ เอฟซี 57 นี่ก็กันว่าซั่น ออกอีหลีอีหลอ ยามใดมันสิเซากัน เซาอั้น เซาอันนี้เนาะ เลขก็ได้ ยามสิถูกแน่มันก็อั้นนะ บ่เป็นหยังจ้ะ นี่เลขแม่พิมพ์ฝัน ฝันเห็นปู่ที่เพิ่นเสีย ว่าเพิ่นเสียชีวิต อายุเพิ่นน่ะ 76 ฝันมื้อคืนวันพระ มื้อที่ว่าเว้าให้เอฟซีฟังนั่นล่ะจ้ะ มันผัดออก 79 97 ก็ยังว่าอัน 9 กับ 6 ตัวเดียวกันว่าซั่น อายุเพิ่น 76 ก็เลยว่า 76 79 ตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ พ.ศ. เกิดเพิ่น 2489 89 98 เป็น 97 คือเก่าจ้ะ เอฟซี แต้มเดียว โอ้ย เด้อจ้ะ ว่าฝันเจ้าของฝันบ่แม่นก็ฝันแม่นอยู่เด้อ งวดใดก็งวดนั้นเนาะค่ะเนาะ งวดนั้นฝันก็ออก พ.ศ. เพิ่น 08 งวดนี้ฝันก็ออกอายุ 76 แต่มันเป็น 79 97 นี่ล่ะจ้ะ ก็บ่ขี้ร้ายจ้ะ ดวงคันมันบ่ผ่านมันก็บ่ทันผ่านอีหลี เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ทันผ่านจ้ะ งวดละแต้ม เหลือใจแฮงแล้วล่ะ อันนี้แม่หมอน แม่หมอนก็ให้แนวทางมา ที่ไปตามล่าสุดนี่เนาะค่ะเนาะ ตามราศีเรานี่ล่ะ 927 เด้อแม่ ว่าซั่น หนูก็หมุน หนูก็ถูกคือเก่านั่นล่ะ 927 279 แล้วก็หมุนของเราจ้ะ เรามีซ้ำนี่เราให้มา ซื้อซ้ำนี่ล่ะว่าซั่น หมุนไปหมุนมานี่ล่ะ แต่ว่าเลขออกก็ไลน์มาหาแม่ หนูหมุนซื้อหนูถูกอยู่เด้อว่าซั่น งวดที่ 13 แล้วว่าซั่น ตามต่อค่ะ แต่ว่าเว้าก็เว้าเด้อ งวดนี้แม่พิมพ์ก็บ่มักปานใดเลข 7 เนาะค่ะเนาะ มักเลข 8 หลาย ก็บ่คิดว่ามันจะ 7 มาเทิงบนเทิงล่างคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เทิง 57 เทิง 79 97 ซ้ำกันกับงวดว่างหั้นล่ะ งวดว่างหั้นก็ว่า 04 05 มันก็ออก 03 ออก 03 08 จ้ะ บ่เป็นหยังเนาะ เอฟซีเนาะ เอาใหม่จ้ะ ผู้ใดถูกก็ดีใจนำกัน ตามต่อค่ะ จั่งใดก็ให้กำลังใจกันไปเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะ แนวมันบ่มีฮากเนาะ ผู้ใดก็อยากให้ถูกหมดทุกคนล่ะจ้ะ ผู้ใดถูกก็ดีใจนำกันจ้ะ ผู้ใดบ่ถูกก็บ่เป็นหยังค่ะ สู้ๆ ให้กำลังใจกันไป สักมื้อต้องเป็นของเรา ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้ได้จ้ะ อีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย จั่งใดก็สู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ให้กำลังใจกันไป ผู้ใดเข้าก็ดีใจนำกัน ผู้ใดบ่ถูกก็บ่เป็นหยังจ้ะ ซื้อพอได้ฟัง พอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้มันมัก ซ่าสิซื้อขึ้นซื้อลง มันก็ถูกทุกคนล่ะ แต่มันก็ต้องใช้เงินหลายจ้ะ เฮาก็ซื้อแต่ตัวที่ว่าเค็งๆ อันนี้พ่ออุทิศก็ซื้อกันไว้อยู่ดอกจ้ะนี่ 098 มันก็เป็น 97 ก็ซื้อกันทุนไว้อยู่จ้ะ ก็ได้แต่ทุนคืน ว่าบ่ถืกก็ได้ทุนคืนอยู่ ได้ทุนคืนก็บ่ได้กินขนมแล้ว ก็ได้แต่ทุนอยู่หั่นล่ะ ตัวเค็งๆ ก็ซื้อตัวนี้ 098 068 มาอยู่พี้เบิดจ้ะ เอฟซีเอ้ย สิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดก็อยากให้ถูกทุกคน ได้ยินข่าวว่าน้องก้อยเพิ่นถูกเลขหน้าจ้ะ เพิ่นให้มา 44 กับ 04 เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ เพิ่นถูกเลขหน้าสามสี่ใบนี่ละ ลอตเตอรี่เพิ่น อันนี้ก็อันเพื่อนอยู่เมืองนอก ถืก เพิ่นสั่งลอตเตอรี่ 816 เพิ่นว่า แม่นเพิ่นได้เลขท้ายหลังอยู่ก็บ่จักแล้ว มันตั้งแต่พ่ออุทิศลงให้เบิ่งต่องวด เพิ่นเลยสั่งเลยเพิ่นว่า เพิ่นก็สั่งมา 816 618 นี่ล่ะเพิ่นว่า เลขท้ายลอตเตอรี่เพิ่นว่า เพิ่นก็สิได้คือเก่าเพิ่นล่ะ เพิ่นซื้อหลาย เพิ่นเงินบ่อึดเนาะจ้ะเนาะ แม่พิมพ์ก็บ่ได้ซื้อหลายดอก งวดนี้ทุนทรัพย์ก็บ่หลายปานใด เพราะว่าก็เอาตัวเค็งๆ ที่เจ้าของฝันนี่ล่ะกับพ่ออุทิศจ้ะ มันก็ออกตัวเซคือเก่านี่ล่ะจ้ะ เอา บ่เป็นหยัง ตามต่อเด้อค่ะ เอฟซีเด้อ จั่งใดก็ให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะ ถืกบ่ถืกก็บ่เป็นหยัง เล่นพอได้ฟัง ของบ่มีฮากจ้ะ ผู้ใดก็อยากให้ถูกหมดซุคนเนาะ มื้อนี้แม่พิมพ์ก็ได้ไปหาหมออยู่อุดรนี่ล่ะจ้ะ ก็ไปลุ้นเลขอยู่พุ้นละ เทิงไปหยอดตู้บริจาค เทิงยกมือใส่หัว เทิงเฮ็ดอิหยัง อยากให้ถูกนำกันทุกคน บ่เป็นหยังค่ะ จั่งใดก็ตามต่อให้กำลังใจพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์เลยเด้อค่ะเด้อ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
งวดใดก็เซ บ่เป็นหยังจ้ะ
แต่ว่าเอฟซีมักตัวใดเพิ่นก็สิซื้อเอาเนาะ
เอฟซีเพิ่นมั่นใจตัวใดเพิ่นก็สิจัดแล้ว ผู้ใดถืกก็แสดงความยินดีนำกันเด้อค่ะ พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์มื้อนี้มาอุดร พาแม่พิมพ์มาหาหมอ มาลุ้นเลข <laughs> มาลุ้นเลข ลุ้นเลขอยู่อันโรงพยาบาลที่เช็คร่างกายจ้ะ โอ้ย ผู้ใดถืกดีใจนำกันเด้อค่ะเด้อ แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็โตเซกแล้วจ้ะ ฝันคักฝันแน่ 404 มันยังบ่ไกลอีกแล้ว มันบ่ผ่าน ทันผ่านอีหลี เขาว่าเดือนเมษามันสิผ่าน ลุ้นปานใดกะ ว่า 7 บ่มี มีคือเก่าทั้งบนทั้งล่างพ่ออุทิศ
นี่ล่ะว่า 7 บ่มี ก็ต้องมีเบิดนั่นล่ะ มันบ่มีเสี้ยน
ว่า 7 บ่มี เฮาน่ะมัก 8 คักแน่ 68 98 เลขยอดผ้าป่าเฮาหยังก็พ่ออุทิศ
8789 2789
2789 นี่เหรอ <laughs> 789 โอ้ย 789 8 มาขัน โอ้ย เอา บ่เป็นหยังจ้ะ เอฟซีผู้ใดถืกก็ดีใจนำกันเนาะค่ะเนาะ นี่แหละมันบ่ฮู้มันสิออกตัวใด ดีละละ เลขช่องเฮาก็เข้าหลายเจ้าอยู่จ้ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ตามต่อเด้อค่ะ
คือว่าเป็นหลายอยู่หาเลยถ้าไม่หนม
โชคหมานร่ำรวยนำกันใหม่งวดหน้า
เห็นบ่ 157
เลขปวก หม่องเฮาไปขอพวงมาลัยหลายๆ เนาะ
เป็นถือกับยังคักเลยเด้อเฮีย
มันถืกหลายแล้วเฮีย ส่งมาให้ 157
57 กอดกันล้อมอ้อมเลยล่ะ
<laughs> มีผู้ใดมักนำบ่น้อ ผู้ใดมักเสื้อก็สิซื้อ คนเบิ่งคลิปหลายปานใดพ่ออุทิศ
นี่ล่ะ มันก็คน
จ้ะ บ่เป็นหยังจ้ะ โตเซ่คือเก่านั่นล่ะจ้ะ มาตั้งแต่ 7 โมงจ้ะ เอฟซี มาลุ้นเลขอยู่อุดรพี้จ้ะ แล้วพอดี 4 โมง 5 โมงแลงเลขออกพอดี แล้ว
ลุ้นเลขอยู่อุดรนะ เอฟซี มื้อ
<laughs> พิมพ์มาเช็คร่างกายนี่ละ
กำลังขาสิกลับ พอดีออกมาพอดีเลขออก ทางย่างมาพอดี
เลขออกแล้วพอดี หมอตรวจแล้วพอดี กำลังจะกลับแล้วจ้ะ เดินไปหารถแล้ว
ให้แน่แต่ได้ทุนคืนอยู่
งวดใด งวดใดก็เอาแต่ทุนคืน
โอ้ย
เราบ่ได้กินขนม เราบ่ได้ไปแจกอิหยังเด็กน้อยเลย ได้แต่ทุนคืนอยู่นี่บ่ พระอาทิตย์เอ้ย ยามใดสิว่าอันเหลือเป็นกอบเป็นกำ พอได้ไปกินไปทานได้ไหมล่ะ ผู้ใดถูกกะแสดงความยินดีนำกันเด้อค่ะ เอฟซี เด้อ ดีใจนำกันทุกคนละจ้ะ บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ฝันก็ว่าสิฝันให้เอฟซีได้คักๆ มันก็ยังไปหลงไปเป็นอิหยังอีก เลขเฮา 98 ก็อยู่ทางหน้าจ้ะ 098 เลขพ่ออุทิศ 068 อยู่ทางหน้าพุ้น สองงวดแล้วอยู่ทางหน้าทางกลางเบิด เอา บ่เป็นหยังจ้ะ บ่ฮู้ว่าผู้ใดว่าสิเลขสิออกตัวใดเนาะค่ะเนาะ ตามดวงตามนี่ละ บ่ทันได้วิด บ่ทันได้ผ่านคัก ฝันดีปานใดก็บ่เป๊ะจักเทื่อ เอาใหม่เด้อจ้ะ เอฟซี ตามต่อจ้ะ กำลังจะกลับบ้านจ้ะ มาตั้งแต่ 7 โมงพุ้นนะ